เชิญหมายเลข 4005 ที่ช่อง 21 ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
มาจดทะเบียนสมรสครับ
มาจดทะเบียนสมรสค่ะ
เอ๊ะคุณสองคนเนี่ยเพิ่งมาหย่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วใช่ไหมครับไม่ทราบว่าคุณทำการบ้านหรือยังครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมคุณสอนการบ้านลูกหรือยังครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ผมว่างครับก็เลยมีเวลาสอนการบ้านลูกทุกวันเลยครับ
อ๋อถ้างั้นวันนี้มาจดทะเบียนสมรสนะครับผมเอกสารที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนสมรสนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนทั้งสองฝ่ายนะครับผมใบสำคัญการหย่าครับสูติบัตรลูกทั้งสองคนครับผมพยานสองคนพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนครับผม
แล้วถ้าผมไม่จดสมรสกับคนเดิมอะครับ
คุณจะจดกับใครคะ
<laughs> หลอกเล่นเฉยๆคือสงสัยครับต้องทำไงครับ
อ๋อครับผมก็ใช้เอกสารเหมือนกันนะครับผมถ้าจดสมรสกับคู่สมรสคนใหม่นะครับผมถ้าเป็นฝ่ายชายเนี่ยจดกับบุคคลอื่นได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นฝ่ายหญิงต้องรอให้เกิน310วันนะครับผมหรือต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดงนะครับว่าไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับถ้าอย่างนั้นจดทะเบียนสมรสกับคู่สมรสคนเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนใจนะครับ
ก็ไม่แน่นะคะ
ครับไม่เปลี่ยนครับ <laughs> ผมตกใจลูกอยู่ <laughs> ลูกเครื่องเย็นน่ะ ขอถามอย่างนะครับถ้าภรรยาผมตั้งท้องเนี่ย ต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
แม่มีน้องเหรอ
ครับผมถ้าในที่ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์นะครับผมต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมถ้างั้นจดนะครับ
ครับจดครับ
จดค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่มากๆนะครับผม ใบสำคัญสมรสนะครับออกให้แค่ครั้งเดียวเก็บรักษาให้ดีๆนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อยากรู้เรื่องงานทะเบียน ให้ BPGuide ช่วยคุณนะคะ